โอเค ผมขออนุญาตอธิบายแบบนี้นะครับ เราจะได้เห็นภาพกันเข้าใจง่ายมากขึ้น วันนี้ช่องทางการเติมรายได้เข้ามาในตัวเองหรือช่องทางการหาเงินเนี่ย ผมขอแบ่งแบบนี้แล้วกันว่า ทุกวันนี้ทุกคนทำงานเพื่อหาเงินหมด <laughs> แต่อยากเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายขึ้นแล้วกันว่า แล้วช่องทางหลักๆมีช่องทางอะไรบ้าง ผมขออนุญาตแบ่งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายคือการหาเงินหรือหารายได้ครับ โดยการใช้แรง ยกตัวอย่างผมก็ได้ ผมทำงานประจำปีนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ก็ทำงานมาหลายปีแล้ว การใช้แรงคือการใช้ความสามารถบวกกับแรงงานและเวลาของเรา เพื่ออะไรครับ เพื่อสร้างรายได้ รายได้คืออะไรครับ ก็คือเงินนั่นแหละ อ่ะ ผมอาจจะเอาความรู้แล้วกัน ความรู้บวกประสบการณ์ อ่า ความรู้บวกประสบการณ์ เพื่อแลกมาเป็นรายได้ อันนั้นกรณีที่ผมมีความรู้ แต่ถ้าเกิดผมไม่มีความรู้ ผมอาจจะมีแค่แรงอย่างเดียว ผมก็อาจจะไปทำงานเป็นกรรมกรก่อสร้าง เป็นพ่อบ้านแม่บ้าน เป็นรปภ คือไม่ต้องใช้ความรู้ ใช้แรงอย่างเดียว คำถามคือผลลัพธ์ของรายได้ที่เกิดขึ้นนะครับ สุดท้ายมันก็มาจากแรง แรงเราเยอะ แรงเราน้อย หรือแม้กระทั่งความรู้เราเยอะ หรือความรู้เราน้อย ถ้าผมจบแค่มสาม ผมก็อาจจะไม่สามารถที่จะได้รายได้มากกว่าการศึกษาที่ผมมี แต่ถ้าเกิดว่าผมมีแรงเยอะ กำลังเยอะ ก็อาจจะไปรับจ้างที่มันเยอะ ขนของเยอะ แบกปุ๋ยเยอะๆ สุดท้ายแรงมันก็จะผลักมาให้รายได้ มันก็จะมีเพดานของกำลัง สุดท้ายแรงมันก็หมด สุดท้ายความรู้ที่เรามีมันก็จะไปแค่นั้น ถ้าผมจบด็อกเตอร์ ผมจบปริญญาโท เงินเดือนก็จะเพิ่มขึ้น แต่สุดท้ายรายได้ก็จะมีสิ่งนี้ครับ นั่นก็คือเพดาน เพราะเราทำงานประจำ เรากินเงินเดือนจากเจ้านายที่เขาจ้างเรามาอีกที ส่วนอันที่สองครับ คือการหารายได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่เป็นการหารายได้ที่มาจากเงินครับ ซึ่งสิ่งนี้ผมขออนุญาตเรียกว่าการลงทุนละกัน อันดับแรก ถ้าเราจะลงทุน สิ่งที่เราต้องมีคืออะไรครับ พิจิตร นั่นก็คือทุน เพราะถ้าไม่มีทุน เราก็จะไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปลงทุน อ่า แสดงว่าถ้าทุนเราเยอะ อ่า ทุนเราเยอะ ตรงนี้นะครับ ผลตอบแทน มันก็จะเยอะขึ้นไปด้วย แต่ถ้าทุนเราน้อย ผลตอบแทนก็จะน้อยไปด้วย นึกง่ายๆ สมมติว่าผมมาเทรดหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ละกัน อ่ะเล่นหุ้นละกัน ผลตอบแทนเฉลี่ยของเซ็ตตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็อยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถ้าเกิดผมมีทุนหนึ่งล้าน สิบเปอร์เซ็นต์ คือเท่าไหร่ครับ หนึ่งแสน อันเนี้ยคือผลตอบแทนที่ผมได้ แต่ถ้าผมมีร้อยล้าน สิบเปอร์เซ็นต์ คือเท่าไหร่ครับ สิบล้าน แสดงว่ายิ่งเงินทุนเยอะ ผลตอบแทนมันก็ยิ่งเยอะตามไปด้วย แสดงว่าความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับ ถ้าวันนี้ผมทำงานประจำฝั่งซ้ายนะครับ เงินเดือนสัก สองหมื่นห้าพัน ก็ได้ครับ เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ถามว่าคนเรามีเงินเดือนแล้ว ได้เต็มจำนวนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเลยไหมฮะ สุดท้ายเรามีภาระค่าใช้จ่าย ค่าบ้านมั่งละ ค่ารถมั่งละ หรือค่าจิปาถะทั่วไป สิ่งเหล่านี้เรียกว่าค่าใช้จ่าย ผมอาจจะหักลบค่าใช้จ่ายเหลือสักประมาณ สองพัน ละกัน คำถามคือถ้าผมอยากมีเป้าหมาย มีเงินสักหนึ่งล้าน ถ้าทุนผมน้อย ผมต้องทำไงครับ อาจจะไปลงทุนก็ได้ หรือคิดง่ายที่สุดครับ นั่นคือการออม เก็บออมนี่แหละง่ายสุด คำถามคือเงินเดือนละ สองพัน เก็บกี่เดือนครับ ถึงจะได้หนึ่งล้าน ตอบสั้นๆครับ สี่สิบสอง ปีครับ ถึงจะได้หนึ่งล้านบาท บวกลบคูณหารเรียบร้อย คำถามคือถ้าทุนเราน้อย สิ่งที่เราต้องใช้คือเวลา เก็บสะสมไปเรื่อยๆ ต่อให้คุณได้ผลตอบแทนที่เยอะมากน้อยแค่ไหนนะ ต่อให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มอะ ลงทุนหนึ่ง ลง ลงทุน สองพัน ได้กลับมา สองพัน เป็น สี่พัน สุดท้ายมันก็ไม่ถึงล้าน เพราะต้นทุนเราจำกัด แสดงว่าเรามี สองพัน เราไม่สามารถให้ได้ผลตอบแทนเท่ากับคนที่เขามีเงิน สิบ ล้าน หรือมีเงินร้อยล้าน เพราะผลตอบแทนมันจะมาพอๆกับเงินทุนที่เราลงทุนไป ยิ่งลงทุนเยอะ ผลตอบแทนก็จะยิ่งเยอะ ยิ่งเงินทุนน้อย ผลตอบแทนก็จะยิ่งน้อย คนเราก็เลยไม่คิดอะไรเยอะไงครับ ทางที่ดีทำอะไรครับ ก็เก็บออมไปเรื่อยๆ ดอกเบี้ยเงินฝากตอนนี้ก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าสุดท้ายเงินต้นก็คือเงินต้น ไม่สามารถทำให้มันงอกเงยขึ้นมาได้ คำถามคือถ้าเป้าหมายเราอยากได้ล้านหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราต้องใช้คือเวลา สี่สิบสอง ปี แต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณไม่มีเวลา นี่ครับ สิ่งที่คุณต้องมีการลงทุน เงินต้น เงินทุน ที่จะนำมาซึ่งผลตอบแทน บางคนบอกว่าไม่ลงทุนได้ไหมครับ มัง ได้ครับ คุณอาจจะเปิดโรงงานสักโรงโรงงานหนึ่ง ใช้ทุนเท่าไหร่ครับ เอาสักยี่สิบล้านแล้วกัน ผลิตอะไร ชอบยกตัวอย่างเหลือเกิน ผลิตถุงเท้า ถุงเท้าเพราะอะไรรู้ไหม เด็ก เด็กก็ใช้ คนทำงานไทยนักศึกษาไทย คำถามคือโรงงานกว่าจะสร้างขึ้นมาต้องใช้อะไรครับ หนึ่ง ทุนครับ สองที่ดินครับ ที่ดินเสร็จแล้วก่อสร้างครับ ก่อสร้างเสร็จปุ๊บคุณมียี่สิบล้านคุณมีทุนคุณมีที่ดินคุณมีค่าก่อสร้าง คุณคนเดียวกับเงินยี่สิบล้านและโรงงานสามารถทำการผลิตได้ไหมครับ ไม่ได้ครับสิ่งที่คุณต้องมีคือพนักงานครับ พนักงานใช้อะไรจ้างครับก็ใช้ทุนที่เรามีนี่แหละจ้างเขาอีกทีนึง คำถามคือโรงงานสักโรงงานถ้าจะรันจริงๆอ่ะใช้คนมาสองร้อยคนสามร้อยคน ถามว่าคุณคนเดียวเป็น อ่าบัญชีได้ไหมเป็นจัดซื้อได้ไหมเป็นรายการผลิตได้ไหม ไม่ได้ครับเพราะทุกอย่างจะต้องมีองค์ประกอบของมัน แสดงว่าดูจากภาพรวมแล้ว ถ้าคุณมีทุนน้อย ถ้าคุณอยากมีเงินล้านสิ่งที่คุณต้องใช้คือเวลาครับเก็บสะสมเรื่อยๆแต่ถ้าไม่มีเวลาฝั่งขวาครับสิ่งที่คุณต้องใช้คือทุน คำถามคือแล้วมันจะเป็นไปได้ไหมอ่ะ ถ้าเราจะใช้ทุนที่น้อย ฝั่งซ้ายนะหลักพันพอไม่ต้องหลักหมื่นครับ แต่สามารถสร้างผลตอบแทนได้เทียบเท่ากับฝั่งขวา ผมเลสเซง่ายๆแล้วกัน โรงงานอาจจะสร้างผลผลิตมานะครับหักค่าเงินเดือนพนักงานค่าไฟค่าน้ำค่าต้นทุนต่างๆได้สักเดือนละห้าแสนแล้วกัน คำถามคือ ถ้าเรามีเงินหลักพันนะครับ เราจะทำยังไงให้มีผลตอบแทนก็คือห้าแสน เป็นไปไม่ได้เพราะสิ่งที่เราต้องใช้คือทุน อันดับแรกคือทุนครับ สองสถานที่สามเวลา โอเคเดี๋ยวผมเช็คหน้าจอสักครู่นะครับ เอ่อใครเอ่ยครับที่เข้ามา เดดาใช่ไหมครับโอเคยินดีต้อนรับนะครับชัวร์นะ โอเคเดดานะครับขออนุญาตเปลี่ยนชื่อนะครับ อ่าขออนุญาตต่อนะครับอ่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นณยุคนี้ แสดงว่าถ้าเรามีเงินหลักพันนะครับ หลักพันนะ ทำยังไงให้ได้ห้าแสน อ่ะหรือง่ายๆครับเงินล้านก็ได้ นี่ครับ เงินหลักล้าน ถามว่าเรามีทุนอ่ะทุนก็คือน้อย ทุนต่ำ คนก็คือมีเราคนเดียว สุดท้าย แทบจะ ไม่ไม่มีผลตอบแทนหรือผลประโยชน์กลับมาได้ แต่สิ่งที่ผมกำลังจะพูดให้ทุกคนฟังหลังจากนี้ครับ